อาจารย์ก็มีเคล็ดลับของการเรียนหนังสือหรือการอ่านหนังสือให้ประสบความสำเร็จมาฝากง่ายนิดเดียวครับ นั่นก็คือการเรียนแล้วต้องทบทวนครับ มีจุดเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการเรียนให้รู้เรื่องเนี่ยว่ายากแล้ว แต่การรักษาความรู้ให้ถึงวันสอบอันนี้ยากยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนแล้วถ้าหากเราไม่ทบทวนความรู้มันไม่ได้อยู่กับเราแน่นอน ถ้าเกิดเราเรียนวันนี้พรุ่งนี้ลืมก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นการทบทวนเป็นการตอกย้ำความรู้ต่างๆ ที่เราเรียนหรือเราได้รับใน1วัน เพื่อให้มันแน่นและมันติดตัวเราจนกระทั่งถึงวันสอบ เคล็ดลับของการอ่านหนังสือของอาจารย์นั้น ข้างๆโต๊ะอ่านหนังสืออาจารย์จะมีลังเปล่าอยู่ใบหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่อาจารย์ไปเรียนหนังสือมา อาจารย์จะเอาเอกสารเอาหนังสือมาวางไว้บนโต๊ะ เมื่อไหร่ที่อาจารย์ทบทวนฝึกจนกระทั่งมั่นใจว่าความรู้ที่อยู่ในชีตนั้นทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในหัวเราแล้ว อาจารย์ก็จะทิ้งชีตนั้นลงในลังเปล่าใบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคนเอากลับไปคิด นั่นก็คือการเรียนว่ายากแล้ว แต่การรักษาความรู้ให้ถึงวันสอบนั้นยากยิ่งกว่าครับ ฝากให้ทุกๆคนลองเอากลับไปคิดทบทวนดูนะครับ เทคนิคเหล่านี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ